สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญญ์พาทำเมนูง่ายๆค่ะ ดอกชมจันทร์ผัดน้ำมันหอยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆก็จริงนะคะ แต่สรรพคุณของนางเนี่ยเพียบเลยค่ะ หน้าตาของดอกชมจันทร์ก็เป็นดอกตูมค่ะ แล้วก็ม้วนเกลียวสวยแบบนี้ละค่ะ ดอกชมจันทร์เป็นดอกไม้ที่บานกลางคืนค่ะ แต่ที่นิยมทานกันนะคะ ก็คือดอกตูมค่ะ เวลาล้างนะคะ ล้างด้วยความเบามือค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยพี่กัญก็จะเด็ดเอาขั้วออกนะคะ พอเด็ดขั้วแล้วเนี่ยดึงเกสรออกมาด้วยค่ะ ตรงนี้เนี่ยทานได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนธาตุเบาเนี่ยก็ไม่แนะนำค่ะ มันจะทำให้ท้องเสียค่ะ เพราะว่าดอกชมจันทร์เนี่ยเป็นยาช่วยระบายค่ะ มีไฟเบอร์สูงนะคะ แต่แคลอรี่ต่ำมากเลยค่ะ พอเด็ดเสร็จนะคะ พี่กัญก็จะใส่น้ำมันหอยสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสักหน่อยค่ะ ดอกชมจันทร์นี้ก็จะหวานอ่อนๆนะคะ พี่กัญใช้กระเทียมสับมาเพิ่มความหอมนะคะ ผัดน้ำมันหอยต้องมีกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดามาช่วยเพิ่มความเผ็ดค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันให้กับเมนูจานนี้ด้วยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางแรงค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยลงกระเทียมไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาค่ะ ความเผ็ดนี่ตามชอบเลยนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ค่ะ หลังจากที่ผัดพริกกระเทียมจนหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ดอกชมจันทร์ลงไปได้เลยค่ะ ดอกชมจันทร์นี่สุกง่ายนะคะ ผัดแป๊บเดียวค่ะ ก็สลดแล้วค่ะ พอดอกชมจันทร์สลดก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หามาทำทานกันนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ สรรพคุณเพียบนะคะ แต่เวลาพี่กัญไม่พอค่ะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนละ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ